กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง วันนี้บ่เตียงมาอยู่บ้านดงหมักไฟเนาะ เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็คือมีอัน คนแนะนำมาแหละเนาะพี่น้องก็คืออัน คนบ้านใกล้เฮือนเคียงบ่เตียงหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นแนะนำมาเนาะว่า อัน คนอยู่ในบ้านนี่พี่น้องทุกข์ยากแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ อันบ่เตียงกำลังสิเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามากับบ่จัน channel พี่น้องเอ้ย ก็คือทางพ่อเฒ่าบ่จันนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเอ้ย ว่า มันมีคนทุกข์คนยากอยู่ในกลางดงกลางป่าพอเตียงบ่เตียงก็เดินดงเดินป่าวันนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งไปโชว์นำกันเลยพี่น้องว่ามันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาก็กำลังมา พี่เดินดงเดินป่าพี่น้องเอ้ย มากับบ่จัน channel
เมืองอย่างน่าจะว่านี่
สบายดีนะพี่ไป ไปพี่น้องมึงใช้บุตอง ไป ย่างย่าง โอ้อยู่ในหลุมในป่าดีเนาะพี่น้องปุ๊ พี่น้องเอ้ย ย่างเข้ามากะป่าทึบ อยู่ในกลางดงกลางป่า พอจิโช เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกัน โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อยู่ในเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม โต คืออยู่ในดงในป่าคักแท้นี่ ป่าจิโช พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อืมนี่น้องเนาะเราก็ซักไม้กระเท่า ไป
โอ้ยเจ็บแอวแล้วเฮ็ดไรแหละ
อือเอาสบายดีสบายดีโอ้ย
สบายดี
สบายดี
โอ้ คือพากันมาอยู่กลางดงกลางป่านี่เนาะ
โอ้ยบ่อยู่ได้เนี่ยทุกข์ยากปากหมองบ่มีบนอยู่บนเช้านี่แล้วก็มาอยู่สิแหละ
มีบนอยู่ดิ
โอ
มาขออยู่น้ำเพิ่นนี่แล้ว
้ โดยขอโทษแล้วเจ้าชื่อหยังน่ะประตู
ชื่อซึกิ
ฟิกิ
เจ้า
อายุจักปีเลย
ห้าห้าสิบ
ห้าสิบปี
ห้าสิบ
ห้าสิบหกปี
ห้าสิบหกปี
ปีอ๋อเอ้ยได้ชื่อหยัง
ชื่อนี้
ชื่อนี้อายุจักปีเลย
สามสิบแปด
สามสิบแปดอ่าเป็นผัวเมียกันบ่
โดย
อ๋อ หาก็ได้ลูกคนหนึ่งนี่
สอง
สองคนเลยใช้คนหนึ่งใช่
อยู่พูนอยู่เวียงพูนแหละ
อยู่นำแม่
อ๋อ
บ่เมื่อไว้บ้านเลี้ยงบ่รอดนะ
ส่งไปเขาโรงเรียน อยู่นี่กับมีอยู่ดอกโรงเรียนนั่นนะถูกยากบ่มีเงินส่งเขา
อ๋อแล้วบัดนี้อันอันเจ้าเป็นคนอยู่บ้านนี่บ่
บ่อยู่เวียง
เจ้าน่ะอยู่เวียงจันทน์
โดย
อ๋อ โดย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  แต่บัดนี้คือเป็นเป็นหยังคือได้มาอยู่พี่
มาอยู่นำผัวนะ
อ๋ออยู่น้ำผัวแสดงว่าบ้านอ้ายนี่อยู่พี่บ่
แม่นล่ะ
โอ้ โดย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  อ้ายไปอ้ายน่ะเป็นคนอยู่บ้านนี้ อันนี้มันมาหม่องมาอยู่มาเช่านี่เป็น
ของเพิ่นของเจ้าก็เจ้า
ของไผอ้าย
ของ
อยู่เจ้าของอยู่ถึงบ้าน
บ้านไผ่โห
รู้จักกันบ่
บ้านเดียวกัน
เออฮู้อยู่ดอกของบ้านเดียวกันนี่แหละครับ ก็ใช้มาอยู่น้ำก็เจ้า มันบ่มีบ่อนอยู่มาอยู่นี้มาคอยอยู่น้ำก็เจ้านี้
อื ม
นะ
โดยโดย แต่ว่ามูลมังสังขยาทั้งเจ้าน่ะบ่มี
บ่มีแหละ
โอ้มันตะหึงแล้วบ่มาอยู่นี่
ว่าเฮิงเติมแหละสองปีสามปีแล้ว
แต่ก่อนอยู่ไสก่อนที่มาอยู่นี่เนาะ
แต่ก่อนก็อยู่บ้านพู้นแหล้วอยู่บ้านไผ่พู้นแหล้ว
โอ
แต่ก่อนก็ดี
้
<laughs> อยู่ตูกกระทอมคือกันนี่แหละอยู่บ้านก็ได้
อันเออบ่
ป้าทางอื่นใหม่ๆอ่ะ
อันเป็นเป็นเป็นหยังอันเจ้าเจ้าคือชักไม้กระเซ้า
เจ็บแอว
อืมมันบ่ชักไม้กระเซ้าย่างบ่ได้บ่
บวชซักใบก้อนเท่านี่ยางมันก็ได้ก้มยางแล้ว
ยังยังบ่ได้ไกล
โอ้
ได้
บีบเนี่ยอัน ย่างมึงดูย่างมึงดู
ยางก็ นี่แหละคันบวชซักใบข้อเท่ามันก็ได้ไปสิได้แต่ไปได้
โอ
ขัด้ซักไม้ข้อเท่าใครแน่ได้ได้
ไปไปไปบ่ได้โดน
เป็นมาตั้งแต่เกิดบ่
ยืด
บ่ละห้าสิบเป็น
กระบอ หากระเป็นนะบาง
เป็นได้สี่ห้าปีนะ
นี่สี่ปีนี่
อื ม โดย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  เดี๋ยวหาคบหากินยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะ
โอ้ยกะหักออกไม้หัวมันไปนี่แล
อื ม้
ว
อื
พอได้อยู่ได้กินไปนี่แหละ
ม
พอได้เสือกะ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแล้วมันสันจะไป
โดยโดยโดย
บางมือกะคันมันไปบ่ได้เนี่ยฝนตกแห้งแน่กะ โยอดนั่นแหละอดกินนั่นแหละ
อ่า
อดข้าวอดน้ำอีแล้วเฮ็ดได้จ้ะ
เจ้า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 
มันบ่มี
บัดอันเมียเจ้าน่ะอยู่เวียงผู้ บ้านเกิดเมืองนอนน่ะอยู่เวียงผู้เฮ็ดจะได้จะได้ไปเจอกันเนาะขอโทษเด้อ
โดย เราก็ไป
ไป
เจ้าไปเวียงบ่ตะกี้
เออไป ไปเฮ็ดไปหา
เออไปหาเหตุได้เหตุการณ์ไปนี่แหละ
หาเฮ็ดไปรับจ้างระบาย
อ๋อ
รับจ้างระบายไปนี่แหละ
โดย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 
นะ
ก็มันอยู่กลางป่ากับป่าไอ้โลนี่เนาะพี่น้อง
ป่าแหละ
กลางดงเลยเนาะ
กลางดงอะไรก็จะว่าอันนี้มันแป้นก็เจ้าเห็ดแป้นแหละ
อื ม
ตะกี้แห่งดงหกกว่านี้
โดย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  บ่ได้มีหยังบ่พื้นไฟบ่ได้มีบ่นี่
บ่
บ่แหละ
<laughs> ใต้โคมเอา
บ่มีเงินมีคำนี่แล้ว
อ๋อ น้ำในใช่อยู่ใช่ใช่
อู้นไปอยู่เอาอยู่หุ่นงานเรา
ไปอยู่เอาอยู่เฮือนก็เจ้า
นี่งานบอลเลี้ยงงัวนี่
อ๋อ
เอาล้อเอาตุกใส่ล้อไปอยู่เอา
โดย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  เดี๋ยวเราขอถ่ายเบิ่งข้างในเฮือนหน่อยเด้อ
เออถ่ายโลด
อืมให้แล้ว
โดยโดยโดย
ถ่ายโลดบ่เป็นหยัง
โอ้โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งในเฮือนในซานเพิ่น นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้พากันอยู่จังซี่เนาะ นี่แหละหม้องนอนเราก็พี่น้องเอ้ย บ่มีความปลอดภัยเลยเนาะ
มองน้องก็ คือเท่าไหร่ยังคนบ่มีเนาะ
ดูอ๋อนี่เนาะพี่น้อง อยู่กันในซี่แหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย กระต๊อบ สุดๆ อยู่กลางป่าพี่เนาะพี่น้อง ซึ่งบ่ได้มีหยังเลย ผู้มีแต่ป่าอ้อมรอบ พี่น้องเอ้ย เนาะ มีแต่ป่าทั้งนั้น อืม
ป้าก็มากันเทาเห็นว่ากันเลย
คักแน่เด้อนี่เนาะ อืม อันนี้ไม้ตอกขอกตานี่ก็เก็บเอามาอยู่ใช้บ่เอ้ย
โดย
โอ้มันบ่รั่วฝนฝนตกบ่รั่วบ่
ไปขอหัวแล้วฝนตกก็หัวเปียกเบิดนั่นแหละ
โอ้ โดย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 
ไปไปขออยู่เฟอร์นิเจอร์เขาเจ้านี่ไปตลาดนี่
อ๋อ ขอเอามาใช้บ่
โอ้เอามาใส่นี่ไม่เศษไม่เหลือเขาหั่นแหละเขาเจ้าเฉียวทิ่มมานี่ขอเขาเจ้า
โดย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  อืม บัดข้าวน้ำเอาเอามาใช้กินแต่ละมื้อเอ้ย
ก็ซื้อกินบ่มีก็ติดเขาเจ้าก่อนแล้วได้เงินก็ไปให้
อืม เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดเตาถ่านนี่ก็เป็นของเจ้าบ่
เฮ็ดเตาถ่าน เออเราหั่นแหละเฮ็ด
อ๋ออ้ายเพิ่นนี่บ่เฮ็ด
โอ้ส่วนเออส่วนเฮ็ดนำกันแล้วส่วนสิได้เอาลงเทื่อหนึ่งก็บ่เป็นของง่าย
อ๋อ
แล้วเอาขวัญเอาขวัญตัดนั่นส่วนมันสิขาดต้นหนึ่งน่ะ
โดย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 
เราก็เจ็บเอวเด้เราก็เฮ็ดบ่ได้ หลายช่วง
อืมผัวก็เจ็บเอวพร้อมเนาะ โดย อันลูกลูกผู้ใหญ่นะอายุจักปีนะ
หกเจ็ดเจ็ดปี
เจ็ดปี ไปอยู่ไสนะเจ้าวะ
อยู่นำแม่เข้าโรงเรียนอยู่เวียง
แม่ อยู่เวียงจันทน์พุ
โพนโฮงนะ
โอ
เมืองโพนโฮง้
ผู้หญิงบ่หรือผู้ชาย
โดยผู้หญิง
อันนี้นี่กับผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
อายุจักปีแล้วนี่
สองปี
โอ้เพิ่นชื่อหยังหั่นล่ะ
ชื่อหมิว
น้องมิว
ชื่อน้องหมิว
อืม เจ้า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  อืม ข้าวน้ำซ้ำปลาก็แทบสิบ่มีกินเนาะ
แม่น
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่บ่ข้าวน้ำจะกิน
ก็มีอยู่
โอ
มีก็
พ้อได้มาได้หยัง
พอได้มานี่แหล้ว
บ่มีก็ไปติดหนี้เอาอยู่ร้านค้าเขาเจ้าก็ให้ติดอยู่เขาเจ้าก็อีต้น
อืม อ๋อมีประมาณจักโลตอนนี้ดูใน
สองสามโลนี่แหละ
นี่ช่องสามโลนี่ โอ้โดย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  ป้าเนาะพี่น้อง
บัดบ่มีมาก็ได้ไปติดเอาเทื่อละโลเทื่อละสองโล
อ๋อ
เขาเจ้าก็ให้อยู่เขาเจ้าก็อีตนให้เงินก็ไปให้เขาเจ้า
โดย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  อืมเงินคำติดตัวก็บ่ได้มีบ่เดี๋ยวนี้
บ่
มี
บ่มีจักกีบ
อืม
บ่มี
โดยโดย โอ้เนาะพี่น้อง ผัวเพิ่นก็เจ็บหลังเจ็บเอว ได้ยุกไม้ลายบ่ได้จังเป็น
ยกไม่หลายกัน
เราเฮ็ดเวียกหนักนะ
อ๋อ
แนวผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวนะ
โดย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  จักปีเลยนะจะมาอยู่นำกัน
เก้าปีละ
เก้าปีเลย โอ้โดยโดย พาแต่ก่อนน่ะอยู่ในบ้านบ่
อยู่ในบ้าน
อ๋อ อ๋อและและอยู่อยู่นำไผนะตะกี้
อยู่นำแม่เรา
อ๋อของแม่แม่ผัวนี่แม่ย่านี่
แม่เราก็ โดย แม่เราก็เฒ่าแล้วแหละ
อ่าแล้ว อ๋อแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดอยู่นำเพิ่นแล้วจั่งคือได้ออกมาอยู่
น้องน้องชายเราได้อยู่บัดนี้น้องชายเราอยู่กับเป็นครอบครัวโดย
อ๋อบัดน้องชายเราอยู่แทน โดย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  ก็เลยออกมามาอยู่พี่บัดนี้
นั่นแหละ
เพิ่นเพิ่นก็ให้อยู่เพิ่นบ่ได้ไล่หนีบ่นี่
อายุ บ่มันก็บ่ได้ไล่อายุ
อ๋อ เจ้าของที่เพิ่นก็ใจดีอยู่เนาะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้เอ้ย
กินแล้ว
โอ้กินกับหยังได้หยังกินมื้อนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ไปหานำมื้อนี้หน่อไม้กันเนาะ
หาหน่อไม้ แม่นมีอยู่หน่อไร่นอนนั่นแถวนี้
โอ
บ่ได้หาหน่อไม้กินหาเห็ดหานั่นแหละ
้ อาๆบัดน้ำใช้ซอยแนวน้ำนองนี่บ่
บ่แล้วไปยูเอาอยู่
โอ
เอาตุก้ใส่ล้อแล้วก็ไปยูเอา
โดยโดยโดยมันมีเรือนคนอยู่บ่ใกล้ๆนี่
มีนาคือกันว่าสิซะ
มีเป็นเป็นนาบ่แม่นเรือน
เออ นาหักแต่ว่าเขาเจ้าหลังใหญ่คืองานนี่แหละ
อยู่ในดงในป่านี่บ่
บ่ได้เขาเจ้าก็อยู่คีมทางมันเป็นทางนี่ไปเด้เขาเจ้าก็มีไฟฟ้าไฟฟอก
อื ม อยู่นอกทางพุ
แม่นแหละหักแต่ว่าลัดไป้นี่มันไกล
โอ อ๋อ
เขาเจ้าของมีไฟฟอกไฟฟ้าเบิดได้เขาเจ้า อันอยู่นาเขาเจ้าห้องนาแต่ว่ามันก็แบบคือเฮือนนั่นเด้เขาเจ้า
อือๆ โอ้จ้าๆๆ อืมเนาะพี่น้องถือว่าสุดๆอยู่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอตัวออกไปเอาข้าวมาให้เจ้าก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวบ่มีข้าวกิน
โดย
เดี๋ยวบ่เตียงกำลังออกไปเอาข้าวให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ รถใหญ่เขามาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเขามาฮอดแต่รถจักรแต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยทางก็โหดแฮงเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่เตียงก็สิเอาข้าวมาให้เพิ่นก่อน บ่เตียงเอาข้าวติดรถมาอยู่พี่น้องเอ้ย <sighs> เห็นแล้วก็หดหู่ใจเนาะพี่น้อง นี่ก็ยืมรถจักรเพิ่นมาเนาะจักรโซโพแหละพี่น้องเอ้ย ได้บ่ครับ หนักเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เตียงขอยกข้าวแป๊บหนึงเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงก็เอาข้าวไปให้เราก่อนพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เดินทาง กลับเข้าไปในป่าโต มีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย ทางค่อนข้างที่จะโหดเนาะพี่น้อง โอเค อืม อืม อย่าดอกดอกยกได้ได้ อาหารขนม
ขอบขอบใจ
เออ
เอ้ยลูกนอนหลับ
นอนแล้วเออเอาขนมให้เพิ่นนะ
ใจเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
ใจเด้อ
โอ้ลูกก็นอนรับเลยเนาะพี่น้อง ลูกเพิ่นก็นอนรับเลย โอ้ พอได้กินเทิงเติบอยู่บ่ข้าวกระสอบนึง
อืมเกิดเศร้าปลายมือจะเข้าเดือนพุ่นแล้ว
โอ้โดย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  กินพอสองคนเนาะที่รักๆกันเลย
โดย
แล้วก็ลูกน้ำคนหนึ่ง พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเฮาเฮาสิเอาเงินไว้ให้เจ้าแสนหนึ่งเด้อเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยว
ใจ
อัน เอาเดี๋ยวเฮาสิอ่านชื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้เฮาซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็มาไว้ให้เจ้าในมื้อนี้แหละเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวฝากให้เอื้อยขอบบุญขอบคุณขอบใจเพิ่นเด้อ
โดย
อ่าชื่อเพิ่นก็คือ <coughs> ชื่อเมลาเนาะแล้วก็ เมพลอยแล้วก็ เมลานล้วนแล้วก็เมรัศาแล้วก็ เม ป้าเฟอเนาะแล้วก็ เมป้าพันแล้วก็เมแก้ว แล้วก็ เมคำปาน แล้วก็ เมเอ็นน้อยเนาะแล้วก็ เมเกตรัตดาเนาะอยู่ทางเมืองฟลอริดาเด้อ อ่าฝากให้เอื้อยนี่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เอื้อยพอสนิทเด้อ
สาธุเออขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่มาซอยอุปถัมภ์คำสู่
โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้หมาน
สาธุเนาะ
<laughs> สาธุ
โดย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 เอ้าลูก ลูกเพิ่นก็นอนเนาะ โอ้ เอาจะได้ก็สู้ๆเด้ออ้ายบัดนี้เฮาก็
โดย
เด้อ
เนาะพี่น้องผัวเพิ่นก็สุขภาพบ่แข็งแรงปานใดเจ็บเอวเนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆขอบใจทั้งพวก น้องนุ่ง
ยังบ่เคยไปกวดบ้างว่า
บ่มีเงินนี่แหละไปโรงหมอ
โอ้มีเงินมีคำนี่แหละ
โอ
จักจะได้ใด้
ยังบ่จักว่าเจ็บเอวมันเป็นหยังเลยเนาะ
เจ้า
โดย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 
อืม
แต่ก็เฮ็ดเฮ็ดทานยกไม้ยกตอกนะบ่ตะกี้มันเป็น
แม่นแหละ
แม่น
อ๋อ
ตะกี้เราผัดบ่ทันเจ็บเด้เราผัดเฮ็ดเฮ็ดหนักหลาย
อ๋อยกหนักยก
บัดนี้ละอันแก้คิงมาแล้วมันเจ็บหลายมันโหมมันเด้มันเจ็บเทื่อเล็กเทื่อน้อยมันโหมบัดนี้
อื มยกไม้เฮ็ดเตาถ่านนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เออไม้แต่ไม้ใหญ่ๆแล้วเฮ็ดทาน
โอ้โดยโดยโดย
แบบมีผู้จ้างไปย่อหันย่อนี่เราก็ไปหั่นเด้
ตอนนี้ก็เจ็บอยู่บ่อ้าย
เจ็บเป็น
เจ็บนั่นแหละ
โอ้ โดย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 เอาซั่นสู้ๆเด้อ
เออก็มาขอบใจขอบใจเอาก็มาขอบใจหลายๆให้โชคให้หมาน
ไปทุกคนทุกคนเอาเฮาขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยโอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้เอาเข้าไว้ให้เรา กระสอบหนึงพี่น้องนี่ก็คือมีเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไว้ให้แหละว่าซื้อติดรถไว้ก็เจอผู้ใดคนทุกข์คนยากก็ให้ช่วยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เตียงก็ได้ช่วยเพิ่นแล้วก็เอาเงินมาให้เพิ่นแสนกีบเนาะผัวเราก็ค่อนข้างที่เฮ็ดเวียกหนักแล้วก็หลังก้อมแอวเคล็ดเลยเลยพี่น้องเนาะเราก็ อยู่กลางป่ากลางดงมาโดยที่บ่มีไผเลยเนาะอยู่ในป่านี่อยู่สองสามคนแหละลูกพ่อแม่ลูกเนาะ ก็เป็นแต่สงสารแล้วอยู่พี่น้องก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ฝากเงินมาให้เนาะ จะได้ซื้อข้าวซื้อน้ำในมื้อนี้ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเจ้าให้มาจำได้ก่อนกับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไว้เจอกันมื้อหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย